Thank mm -hmm. you. पे पतिपथा तथा कतेन अभिष वोधा च करणे या न करणे उपसमायाभि्यायसा वधायने भयसा पति कथं चसा कवे

I'll पतितां पितो कांसाङ्घेते न पाञ्च पाता न कान्ताो काहितां घो สายยาิทางกามตานหาภาวตานหาวิภาวตานหาอีทางโคปนาปีกเวทัวคิรทัวภริยสัต นาลโยอิทังโคปนาปิกเวทุนคนิโรธคามิเดีปฏิปทาอริยสัจจัญญาเมวะอริโยอัตถังกิโกมะโคสยยาธิทางสั न्धो

ยรักษาจังปริญญาท่านที่ उत पाति पाव्या उत पाति वेच्छ उथ पाति आलोको उथ पातिताङ्खो पतिताङ्खो घस मृतयो uddhapaatiha lon kho uddhapa cittang kho panitang kho samutthayo ariyasacchang pahinan ti อุทัปาทิอาโลโคอุทัปาทิทังทันตานิโรทัอริยสัจจันติเมติกเวบุตเเอนันุสุเตสุทัมเมสุจากุ้อุทัปาทิญาณังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิเวชาอุทัปา อนุโลบุณอุทะปาทิตังโคตันิทังทวนกันิโรจน์ทวนอริยสัจจังสัชิกาตพันติเมติกเวบุพเปอนาโนสุเตสุธรรมเมสุจักภูณ อุทะปาทิญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิเวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิอิทังตัวกนิโรตคามินีปฏิปั वेच्छा उध पाति आरो गो उध पाति ताङ्गो पनिताङ्गो कनिरोध bahata ariya วัจจะเมปิขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวัตตาสังกา สัตเทวมนุสายานุธรังสัมมาสัมปวติท้าปิสำปวดวปัจจัญญาสิงยตัวจะขวดเมีพิคะเวอิเมสุจตัวสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวันตังเทวานทัส देवके लोके समनके सब्राह्मके ब्रह्म समन ब्रह्मण्या पचाय सदेव मनो นาติธาติปุนาปวุนติธรรมวุนจะปะคะวะหาธรมนาปัญจวะคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตาภินันทุนิมาสินจะปัญนาวายาการาสมิงพัญญมานี ृथपाचिया केञ्चि समुदयधाम ปัตเนีมีคาาเยอนุตารังมจากังบาวติตังาปฏิวติยัสมเน See

lo Pero... i